Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day.
ฉันรู้ว่าบัดนี้ ฉันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับพระเจ้าแล้ว ฉันมีชีวิตอยู่และเคลื่อนไหวในนามของพระองค์ พระเจ้าคือชีวิต และชีวิตเป็นของชายและหญิงทุกคน ฉันรู้และเชื่อว่า มีผู้ชายที่เหมาะสม รอที่จะรักและทนุถนอมฉันอยู่แล้ว ฉันรู้อีกว่าตัวฉันจะให้ความสุขสงบแก่เขาได้ เขารักและชอบสิ่งใด ฉันก็รักและชอบสิ่งนั้น ฉันไม่ต้องการเข้าไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงสิ่งใดในตัวเขา และเขาก็รู้สึกเช่นเดียวกัน เราต่างก็รักและเคารพในเสรีภาพของกันและกัน หัวใจของฉันมีเพียงใจเดียว และฉันรู้จักเขาได้ด้วยหัวใจดวงนี้ ฉันชื่นชมคุณงามความดีต่างๆ ที่ผู้ที่จะมาเป็นสามีของฉันจะแสดงให้เห็น คุณความดีนี้ก็มีอยู่ในตัวของฉันเช่นเดียวกัน เรารู้จักและรักกัน และเราอยู่ร่วมกันด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ ฉันเห็นพระเจ้าในตัวเขา และเขาก็เห็นพระเจ้าในตัวฉัน เพราะฉันได้เห็นเขาแล้วในดวงใจนี้ ฉันจะพบเขาในโลกข้างนอกในอีกไม่นานนี้ เพราะนี่เป็นกฎแห่งจิตใจของฉัน คำภาวนานี้เองเดินทางไปสู่ผู้ที่ฉันมุ่งหมาย ฉันรู้ว่ามันไปถึงแล้ว และพระผู้เป็นเจ้าทำให้มันถึงที่หมาย ฉันขอขอบคุณพระองค์ ฉันรู้ว่าบัดนี้ ฉันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับพระเจ้าแล้ว ฉันมีชีวิตอยู่และเคลื่อนไหวในนามของพระองค์ พระเจ้าคือชีวิต และชีวิตเป็นของชายและหญิงทุกคน ฉันรู้และเชื่อว่า มีผู้ชายที่เหมาะสม รอที่จะรักและทนุถนอมฉันอยู่แล้ว ฉันรู้อีกว่าตัวฉันจะให้ความสุขสงบแก่เขาได้ เขารักและชอบสิ่งใด ฉันก็รักและชอบสิ่งนั้น ฉันไม่ต้องการเข้าไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงสิ่งใดในตัวเขา และเขาก็รู้สึกเช่นเดียวกัน เราต่างก็รักและเคารพในเสรีภาพของกันและกัน หัวใจของฉันมีเพียงใจเดียว และฉันรู้จักเขาได้ด้วยหัวใจดวงนี้ ฉันชื่นชมคุณงามความดีต่างๆ ที่ผู้ที่จะมาเป็นสามีของฉันจะแสดงให้เห็น คุณความดีนี้ก็มีอยู่ในตัวของฉันเช่นเดียวกัน เรารู้จักและรักกัน และเราอยู่ร่วมกันด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ ฉันเห็นพระเจ้าในตัวเขา และเขาก็เห็นพระเจ้าในตัวฉัน เพราะฉันได้เห็นเขาแล้วในดวงใจนี้ ฉันจะพบเขาในโลกข้างนอกในอีกไม่นานนี้ เพราะนี่เป็นกฎแห่งจิตใจของฉัน คำภาวนานี้เองเดินทางไปสู่ผู้ที่ฉันมุ่งหมาย ฉันรู้ว่ามันไปถึงแล้ว และพระผู้เป็นเจ้าทำให้มันถึงที่หมาย ฉันขอขอบคุณพระองค์ ฉันรู้ว่าบัดนี้ ฉันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับพระเจ้าแล้ว ฉันมีชีวิตอยู่และเคลื่อนไหวในนามของพระองค์ พระเจ้าคือชีวิต และชีวิตเป็นของชายและหญิงทุกคน ฉันรู้และเชื่อว่ามีผู้ชายที่เหมาะสม รอที่จะรักและทนุถนอมฉันอยู่แล้ว ฉันรู้อีกว่าตัวฉันจะให้ความสุขสงบแก่เขาได้ เขารักและชอบสิ่งใด ฉันก็รักและชอบสิ่งนั้น ฉันไม่ต้องการเข้าไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงสิ่งใดในตัวเขา และเขาก็รู้สึกเช่นเดียวกัน เราต่างก็รักและเคารพในเสรีภาพของกันและกัน หัวใจของฉันมีเพียงใจเดียว และฉันรู้จักเขาได้ด้วยหัวใจดวงนี้ ฉันชื่นชมคุณงามความดีต่างๆ ที่ผู้ที่จะมาเป็นสามีของฉันจะแสดงให้เห็น คุณความดีนี้ก็มีอยู่ในตัวของฉันเช่นเดียวกัน เรารู้จักและรักกัน และเราอยู่ร่วมกันด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ ฉันเห็นพระเจ้าในตัวเขา และเขาก็เห็นพระเจ้าในตัวฉัน เพราะฉันได้เห็นเขาแล้วในดวงใจนี้ ฉันจะพบเขาในโลกข้างนอกในอีกไม่นานนี้ เพราะนี่เป็นกฎแห่งจิตใจของฉัน คำภาวนานี้เองเดินทางไปสู่ผู้ที่ฉันมุ่งหมาย ฉันรู้ว่ามันไปถึงแล้ว และพระผู้เป็นเจ้าทำให้มันถึงที่หมาย ฉันขอขอบคุณพระองค์ ฉันรู้ว่าบัดนี้ ฉันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับพระเจ้าแล้ว ฉันมีชีวิตอยู่และเคลื่อนไหวในนามของพระองค์ พระเจ้าคือชีวิต และชีวิตเป็นของชายและหญิงทุกคน ฉันรู้และเชื่อว่า มีผู้ชายที่เหมาะสม รอที่จะรักและทนุถนอมฉันอยู่แล้ว ฉันรู้อีกว่าตัวฉันจะให้ความสุขสงบแก่เขาได้ เขารักและชอบสิ่งใด ฉันก็รักและชอบสิ่งนั้น ฉันไม่ต้องการเข้าไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงสิ่งใดในตัวเขา และเขาก็รู้สึกเช่นเดียวกัน เราต่างก็รักและเคารพในเสรีภาพของกันและกัน หัวใจของฉันมีเพียงใจเดียว และฉันรู้จักเขาได้ด้วยหัวใจดวงนี้ ฉันชื่นชมคุณงามความดีต่างๆ ที่ผู้ที่จะมาเป็นสามีของฉันจะแสดงให้เห็น คุณความดีนี้ก็มีอยู่ในตัวของฉันเช่นเดียวกัน เรารู้จักและรักกัน และเราอยู่ร่วมกันด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ ฉันเห็นพระเจ้าในตัวเขา และเขาก็เห็นพระเจ้าในตัวฉัน เพราะฉันได้เห็นเขาแล้วในดวงใจนี้ ฉันจะพบเขาในโลกข้างนอกในอีกไม่นานนี้ เพราะนี่เป็นกฎแห่งจิตใจของฉัน คำภาวนานี้เองเดินทางไปสู่ผู้ที่ฉันมุ่งหมาย ฉันรู้ว่ามันไปถึงแล้ว และพระผู้เป็นเจ้าทำให้มันถึงที่หมาย ฉันขอขอบคุณพระองค์ ฉันรู้ว่าบัดนี้ ฉันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับพระเจ้าแล้ว ฉันมีชีวิตอยู่และเคลื่อนไหวในนามของพระองค์ พระเจ้าคือชีวิต และชีวิตเป็นของชายและหญิงทุกคน ฉันรู้และเชื่อว่า มีผู้ชายที่เหมาะสม รอที่จะรักและทนุถนอมฉันอยู่แล้ว ฉันรู้อีกว่าตัวฉันจะให้ความสุขสงบแก่เขาได้ เขารักและชอบสิ่งใด ฉันก็รักและชอบสิ่งนั้น ฉันไม่ต้องการเข้าไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงสิ่งใดในตัวเขา และเขาก็รู้สึกเช่นเดียวกัน เราต่างก็รักและเคารพในเสรีภาพของกันและกัน หัวใจของฉันมีเพียงใจเดียว และฉันรู้จักเขาได้ด้วยหัวใจดวงนี้ ฉันชื่นชมคุณงามความดีต่างๆ ที่ผู้ที่จะมาเป็นสามีของฉันจะแสดงให้เห็น คุณความดีนี้ก็มีอยู่ในตัวของฉันเช่นเดียวกัน เรารู้จักและรักกัน และเราอยู่ร่วมกันด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ ฉันเห็นพระเจ้าในตัวเขา และเขาก็เห็นพระเจ้าในตัวฉัน เพราะฉันได้เห็นเขาแล้วในดวงใจนี้ ฉันจะพบเขาในโลกข้างนอกในอีกไม่นานนี้ เพราะนี่เป็นกฎแห่งจิตใจของฉัน คำภาวนานี้เองเดินทางไปสู่ผู้ที่ฉันมุ่งหมาย ฉันรู้ว่ามันไปถึงแล้ว และพระผู้เป็นเจ้าทำให้มันถึงที่หมาย ฉันขอขอบคุณพระองค์ ฉันรู้ว่าบัดนี้ ฉันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับพระเจ้าแล้ว ฉันมีชีวิตอยู่และเคลื่อนไหวในนามของพระองค์ พระเจ้าคือชีวิต และชีวิตเป็นของชายและหญิงทุกคน ฉันรู้และเชื่อว่า มีผู้ชายที่เหมาะสม รอที่จะรักและทนุถนอมฉันอยู่แล้ว ฉันรู้อีกว่าตัวฉันจะให้ความสุขสงบแก่เขาได้ เขารักและชอบสิ่งใด ฉันก็รักและชอบสิ่งนั้น ฉันไม่ต้องการเข้าไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงสิ่งใดในตัวเขา และเขาก็รู้สึกเช่นเดียวกัน เราต่างก็รักและเคารพในเสรีภาพของกันและกัน หัวใจของฉันมีเพียงใจเดียว และฉันรู้จักเขาได้ด้วยหัวใจดวงนี้ ฉันชื่นชมคุณงามความดีต่างๆ ที่ผู้ที่จะมาเป็นสามีของฉัน จะแสดงให้เห็น คุณความดีนี้ก็มีอยู่ในตัวของฉันเช่นเดียวกัน เรารู้จักและรักกัน และเราอยู่ร่วมกันด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ ฉันเห็นพระเจ้าในตัวเขา และเขาก็เห็นพระเจ้าในตัวฉัน เพราะฉันได้เห็นเขาแล้วในดวงใจนี้ ฉันจะพบเขาในโลกข้างนอกในอีกไม่นานนี้ เพราะนี่เป็นกฎแห่งจิตใจของฉัน คำภาวนานี้เองเดินทางไปสู่ผู้ที่ฉันมุ่งหมาย ฉันรู้ว่ามันไปถึงแล้ว และพระผู้เป็นเจ้าทำให้มันถึงที่หมาย ฉันขอขอบคุณพระองค์